จริงแล้วความสุขของเซลล์เนี่ยง่ายๆเลยก็คือเห็นลูกค้ามีรอยยิ้มนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันกับ เพื่อนผมเองตั้งแต่สมัยม.1 เนาะรู้จักกันมานานมากนะฮะรู้จักกันตั้งแต่เด็กยันแก่
<laughs> ใช่
แต่วันนี้มาซื้อ Honda City รุ่นอะไรครับ
ค่ะ โอ้
จะบอกว่าซื้อรถยังไม่รู้เลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน
เออรุ่นอะไร รุ่นอะไรคือไว้ใจเพื่อนอยู่แล้วค่ะให้เพื่อน
รุ่น
present ได้เลย
เหมือนซื้อผักซื้อปลาเลยนะฮะ
อ๋อ
ก็วันนี้เราก็ขับมาจากศูนย์ไม่มีเวลาด้วยทำงานนะฮะเราก็เลยขับจากศูนย์มาส่งที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็รับมอบเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะแอบรีวิวสั้นๆให้ฟังครับรุ่นนี้ครับ
ใช่ โอเคบริการดีมากนะคะถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะ
ก็ดีมาก ได้ครับขอบคุณมากครับ
บริการทุกระดับประทับใจ
มันซื้อผักเลยนะฮะซื้อรถ
<laughs> โอ เค
คันหลายแสน โอเคขอบคุณเพื่อนมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริษัท The Best 88 นะครับนวมินทร์70 นะครับ ก็มาส่งรถ Honda City 1.0 Turbo นะฮะสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นตัว V ก็ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับ ก็จะได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆ แล้วรุ่น Honda ที่เขาออปชั่นครบจะเป็นตัว RS ซึ่งเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เน้นใช้งานนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ซื้อตัวเริ่มต้นไปเลยนะ นี่จะเป็นตัวที่ 2 ขยับขึ้นมานะครับ ตัวเริ่มต้นเขาอยู่ 500,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็จะได้ล้ออลอยขอบ 15 นั่นเองนะครับ ส่วน RS เขาจะได้ขอบ 16 นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นส่ง 4 ประตู ตอนนี้เรามาส่งให้กับเพื่อนที่บริษัทเลยนะเขาทำงานไม่มีเวลาไปรับนะครับ รุ่นนี้ให้พละกำลังอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตร แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะฮะร่วมกับโครงการ Eco Car Phase 2 แล้วนะครับ ซึ่งประหยัดมากๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือแรงด้วยถ้าเทียบกับยาริสตัวข้างๆนะ ยาริสเครื่อง 1,200 อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23 โลลิตร คือใช้จริงมันไม่ถึงนะครับ มันก็จะย่อมๆลงไป อันนี้ก็เหมือนกันอยู่กับการขับขี่ของเราด้วยนั่นแหละนะฮะ ถ้าใครที่ชอบ kick down บ่อยๆ หรือว่าเค้นคันเร่งอะไรเงี้ยก็ทำให้เขา เปลืองกว่านั้นได้นะฮะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าขับสนุกมากนะฮะ เราขับมาส่งจากโชว์รูมมาที่นี่นะครับ โอ้โห ขับสนุกเลย แล้วเติมน้ำมันไปเข็มไม่กระดิกเลยนะฮะ ถือว่าแรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจ Honda นะครับ สอบถามข้อมูลรายละเอียดลึกหนาบางตื้นได้นะครับ เรื่องนี้เรารีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ฝากให้ข้อมูลอ้ออีกนิดเดียวแล้วกันนะฮะ หลายคนเข้าใจผิดหลายคนทราบอยู่แล้ว แล้วก็หลายคนยังไม่เข้าใจ บางคนดูตัวเลขของ CC อย่างตัวเนี้ย พันเทอร์โบ CC บางคนไปดูเทียบกับ ยาริส1,200หรือว่ามาด้า2เครื่อง1,300ผมจะบอกว่าพันเทอร์โบของ Honda พันเทอร์โบของนิสสันอเมร่าแรงกว่าเครื่อง1,500อีกนะครับ ซึ่งเราก็จะดูที่แรงบิดประกอบด้วย แล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์ประกอบด้วยนะครับ ซึ่งตัวเลขแค่ เราเห็นพันเทอร์โบเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกถึงว่าแรงหรือไม่แรง แต่จริงๆแล้วสเปคของเขาอะแรงมากแรงและประหยัดขับสนุกด้วยนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ใครที่สนใจรูปแบบบริษัทนะครับ อยากได้แรงงานต่างด้าวแบบถูกกฎหมาย ติดต่อบริษัทของเพื่อนได้นะครับ The Best 88 นะครับ อยู่นวมินทร์70 ครับ สวัสดีครับ